เดียว
นั่งรอ มากันที่น้องๆ True เอ เอฟ สิบเอ็ด นะคะ โดยน้องเอมค่ะนำทีม
ครับ
The Gang พวกเขาจะมีซีรีส์นะคะของ True เอ เอฟ สิบเอ็ด
อ่า
บอกเลยว่าเกรงบอสอย่างคุณอนันดามากค่ะ เรียกว่าทำให้รายการ True Insider Weekend มีชีวิตชีวาไม่น้อย เมื่อเอม True เอ เอฟ สิบเอ็ด พร้อมผองเพื่อนบางส่วนเข้าพูดคุย ถึงการถ่ายทำ เอ เอฟ สิบเอ็ด The Series อย่างสนุกสนาน ทุกคนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแอบเกรงบอสใหญ่อย่างอนันดา วันที่เข้ามาตรวจงานในกองถ่ายทำซีรีส์นี้ค่ะ
วันที่พี่อนันดามาดูในที่กองอะค่ะเราก็รู้สึกแบบ บอสมาแล้วก็
ตื่นเต้นมาก
ตั้งใจก็วันนั้นพี่เขามาเป็นซีนเต้นเนาะ แล้วก็พี่เขาก็ให้กำลังใจว่าอย่าเครียดอย่ากดดันอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้
ให้มันเหมือนออกมาสนุกมากกว่า
ค่ะบรรยากาศวันแรกคือทุกคนไปถึงกองเราก็เราก็ไม่รู้ไม่ไม่รู้ว่ากองถ่ายเป็นยังไงคือเราเคยเรียนการแสดงในบ้านนะว่าเออการแสดงต้องทำอย่างนี้ทำอารมณ์อย่างนี้แต่พอไปถึงงานปุ๊บมันต่างเลยค่ะคือเราต้องทำงานเร็วด้วยของจริงแล้วทุกคนก็ทำงานทุกคนเป็นมืออาชีพมากจริงๆ
ค่ะ
รับรองว่าสนุกแน่นอนเพราะว่าแต่ละตอนเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะ แล้วพวกเราก็ได้รับบทแบบเป็น character ตัวเองอ่าแล้วก็จะมีความแตกต่างกันในแต่ละตอนก็จะมีทั้งดราม่ามีทั้งสนุกสนาน มีทั้งตอนผีอะไรอย่างนี้
จะบอกว่าจริงๆแล้ว
นะครับติดตามความสนุกของนักแสดง เอ เอฟ สิบเอ็ด The Series นะครับในรายการ True Insider Weekend นะฮะเสาร์นี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีครับทางช่อง True Insight หมายเลขสี่ของเรานี่แหละฮะ โอเค